สวัสดีครับ ผมปฏิภาณหลงสวนจิก คุณกำลังพบกับ Uhas PODCAST เข้าใจโดยไม่ต้องดู รู้โดยไม่ต้องอ่าน คุยง่ายๆไม่เน้นทฤษฎี เหมือนแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนฟัง Uhas PODCAST สวัสดีครับ ในตอนนี้นะครับผมอยากพูดเรื่องการเทรด Forex กับข่าวนะครับ หัวข้อตรงนี้นะครับจะเป็นการเทรด Forex กับช่วงที่เป็นข่าวนั้นควรเทรด Forex ไหมนะครับ สำหรับในตัวผมคิดว่า กุญแจในการเคลื่อนที่ของกราฟราคานะครับก็คือตัวปัจจัยพื้นฐานนะครับ ปัจจัยพื้นฐานคือตัวที่ขับเคลื่อนราคาที่แท้จริงนะครับ ปัจจัยทางเทคนิคนี้นะครับ จะเป็นการคำนวณที่แบบเอาสูตรต่างๆมาคำนวณในรูปแบบของตัวเลขค่าคณิตศาสตร์นะครับ ก็เอามาคำนวณก็จะได้ indicator แต่ละตัวออกมานะครับ หรือว่าใช้จิตวิทยาในการคำนวณว่า ถ้าหากว่าราคามีการ ปรับตัวขึ้นแรงๆนะครับ แล้วมีการปรับตัวลงแบบแรงๆแบบนี้ แสดงว่าตลาดมีความผันผวนสูงอาจจะเกิดจากการไม่แน่ใจนะครับ หรือเกิดจากเหตุการณ์ต่างๆแบบนี้คือจิตวิทยานะครับ ก็อยู่ในการวิเคราะห์ ปัจจัยทางเทคนิคนะครับ แต่ถ้าพูดถึงตัวข่าว ผมคิดว่าข่าวนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าตัวที่ทำให้ราคามันเคลื่อนที่จริงๆมันมาจากปัจจัยพื้นฐานนะครับ ปัจจัยพื้นฐานมันก็ สะท้อนได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นข่าวนะครับ ที่แบบเราเห็นได้ชัดที่สุดนะครับ เพราะว่าในตลาด Forex นี้ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในโลกนะครับ ที่เกี่ยวกับสกุลเงินนั้นๆนะครับ ก็ย่อมส่งผลต่อตลาดเลยครับ คือถ้าเป็นตลาดหุ้นเนี่ย ตัวที่ส่งผลกับราคาหุ้นนั้นๆนะครับ ก็คือตัวบริษัทนั้นว่าเป็นอย่างไรบ้าง ผู้บริหาร เป็นอย่างไรบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็น Forex นี้มันเป็นภาพที่ใหญ่แบบมากๆเลยนะครับ เป็นภาพรวมเลย มันจึงยากที่เราจะวิเคราะห์ได้แบบเป๊ะๆแบบแม่นยำนะครับ สมมุติว่าถ้าหากผมพูดถึงหุ้น Facebook ใช่ไหมครับ ถ้ามาร์ค ซักเกอร์เบิร์กออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับ Facebook นะครับ ถ้าไปในทิศทางที่ดีเนี่ย ส่งผลให้หุ้นขึ้นแบบในพริบตาเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น Forex นี้มันยากนะครับ ที่ใครสักคนหนึ่งจะออกมาแค่พูดอย่างเดียวเนี่ย แล้วราคาตัว Forex นั้นมันจะ ปรับตัวไปตามนั้นนะครับ อย่างเช่นสกุลเงินดอลลาร์ก็ได้ครับ โดนัลด์ทรัมป์นะครับ ถ้าพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันก็จะมีผลกับ สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ แต่มันจะไม่ใช่ระยะยาวนะครับ มันก็จะอาจจะเป็นช่วงนั้นที่มีการผันผวนในช่วงที่ ทรัมป์ออกมาพูดอธิบายหรือมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจ มันจะส่งผลในระยะยาว อย่างเช่นถ้าดอลลาร์นะครับมีการอัดฉีดเงินเข้ามาล่าสุดนะครับที่เรื่องไวรัสโคโรนานะครับโควิด -19 เนี่ย เข้ามาและหลายประเทศก็พยายามอัดเงินนะครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา รู้สึกว่าจะมีการอัดเงินเป็นจำนวนเม็ดเงินถึง2ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับทำให้นะครับ ตัวคู่เงินที่เป็น EU เนี่ยที่เคยแบบ ร่วงลงมามากๆอย่างต่อเนื่องเป็นแนวโน้มขาลงนะครับเปลี่ยนแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นในช่วงเวลานั้นเลย อันนี้คือปัจจัยพื้นฐานนะครับมันจะมีผลกับตัวสกุลเงินที่แท้จริงนะครับปัจจัยทางเทคนิคนั้นเราก็แค่ใช้ในการคำนวณนะครับ ดังนั้นผมจึงคิดว่า ข่าวนั้นนะครับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการวิเคราะห์นะครับ หรือว่าตัวปัจจัยพื้นฐานนั้นเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการวิเคราะห์เลยเพราะว่าถ้าเรารู้พวกนี้นะครับเราก็จะเห็นภาพรวมที่แบบในอนาคตนะครับแม้ตัวเลขมันจะไม่เป๊ะนะครับแต่ว่าเราพอมองเห็นภาพรวมได้ว่า มันน่าจะปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงนะครับ แล้วถ้าหากว่าเป็นเทรดเดอร์มือใหม่นะครับช่วงที่มีข่าวควรเทรดไหม คือก่อนอื่นผมต้องขออธิบายก่อนว่าการเทรดข่าวกับการเทรดแบบปัจจัยพื้นฐานเนี่ย มันค่อนข้างแตกต่างกันนะครับการเทรดแบบตามข่าวนั้นก็คือเมื่อมีข่าวออกมานะครับก็จะรีบซื้อขายในตอนนั้นเลยก็คือรีบซื้อปุ๊บแล้วก็รีบขายปั๊บในตอนนั้นนะครับเป็นการเก็งกำไรจากข่าวแต่การเทรดแบบปัจจัยพื้นฐานที่แบบ ถือยาวๆนะครับอันนี้ก็ ข่าวอาจจะไม่สำคัญมากนะครับเพราะว่าตัวกราฟจริงๆมันจะเคลื่อนด้วย เศรษฐกิจในประเทศนะครับแค่ข่าวลือนั้นอาจจะไม่ได้ช่วยให้ราคานั้นมันปรับตัวไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งได้นะครับอาจจะส่งผลแค่ ความผันผวนในตลาดได้แต่ว่ามันไม่ส่งผลกับการเปลี่ยนแนวโน้มได้นะครับ ดังนั้น ถ้าหากสรุปนะครับจะแยกออกเป็น2อย่างแล้วกัน การเทรดแบบปัจจัยพื้นฐานก็คือการศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยทางเศรษฐกิจนะครับแต่ละประเทศอันนี้เป็นสิ่งที่เทรดเดอร์ทุกคนควรที่จะศึกษาและก็วิเคราะห์นะครับแต่ถ้าเป็นข่าวการเก็งกำไรสั้นๆจากช่วงที่มีข่าวออกมานะครับอย่างเว็บ Forex Factory ก็ได้ครับก็ ถ้าเป็นเทรดเดอร์มือใหม่ก็ไม่ควรที่จะเทรดแล้วกันเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบราคาผันผวนมากนะครับยิ่งถ้าหากโบรกเกอร์ไหนนะครับที่เป็น spread แบบลอยตัวตามสภาวะตลาดนะครับช่วงที่มีข่าวนี้มันจะแบบ spread แบบถ่างมากๆเลยนะครับบางทีเราเข้าไปเนี่ยเข้าออเดอร์ไป มันจะเป็นจำนวนเงินที่ติดลบค่อนข้างมากเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นเทรดเดอร์มือใหม่เนี่ยควรที่จะ หลีกเลี่ยงในการเทรดหรือเก็งกำไรสั้นๆจากข่าวที่ออกดีกว่านะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าภาพรวมเศรษฐกิจนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เทรดเดอร์ทุกคนควรที่จะ ศึกษาเอาไว้นะครับหรือว่าข่าวเศรษฐกิจที่แบบออกมาอย่างล่าสุด สหรัฐอเมริกานะครับมีการตกงานสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์นะครับอันนี้มันก็จะส่งผลต่อภาพรวมของสกุลเงินดอลลาร์นะครับ ว่าอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แล้วนะครับอันนี้ เราก็จะใช้ในการวิเคราะห์ระยะยาวได้นะครับ EP นี้ก็จะเป็นหนึ่งใน EP สั้นๆนะครับถ้าหากว่าอยากแนะนำให้ผมทำเรื่องอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ